ศูนย์ศูนย์ ZPK Thailand ศูนย์หนึ่ง ชมรมเซโลสมุทรปราการ ศูนย์สอง ชมรมเซโลลพบุรี ศูนย์สาม ชมรมเซโลภูเก็ต ศูนย์สี่ ชมรมเซโลปราจีนบุรี ศูนย์ห้า ชมรมเซโลเชียงใหม่ ศูนย์หก ชมรมเซโลนครราชสีมา ศูนย์เจ็ด ชมรมเซโลชลบุรี ศูนย์แปด ชมรมเซโลขอนแก่น ศูนย์เก้า ชมรมเซโลนครปฐม สิบ ชมรมเซโลบุรีรัมย์
เพื่อช่วยควบคุมการผสมพันธุ์
สิบเอ็ดชมรมเซโลประจวบคีรีขันธ์
และวิจัย
สิบสอง ชมรมเซโลราชบุรี
ศึกษา
สิบสาม ชมรมเซโลอำนาจเจริญ สิบสี่ชมรมเซโลฉะเชิงเทรา
ดร รองผู้ว่าราชการ
สิบห้าชมรมเซโลสุราษฎร์ธานี
ดร บดี
สิบหก ชมรมเซโลกรุงเทพมหานคร สิบเจ็ด ชมรมเซโลสระแก้ว สิบแปด ชมรมเซโลอยุธยา
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี
สิบเก้า ชมรมเซโลเชียงราย
พร้อมด้วยนักวิจัยของศูนย์ศึกษาและแสดง
ยี่สิบ ชมรมเซโลพิษณุโลก
กายวิภาคและแจงสุรนารี
ยี่สิบเอ็ดชมรมเซโลสุพรรณบุรี
และแจงสยาม ท่านได้ร่วมกัน
ยี่สิบสองชมรมเซโลสระแก้ว
วิเคราะห์การใช้รังสีไฟ จากแสงซินโครตรอน
ยี่สิบสามชมรมเซโลสระบุรี
กับการวิเคราะห์แจงสุรนารี
ยี่สิบสี่ ชมรมเซโลสมุทรสาคร ยี่สิบห้าชมรมเซโลสมุทรสงคราม
ที่
ยี่สิบหก ชมรมเซโลสตูล ยี่สิบเจ็ดชมรมเซโลสงขลา
สร้างมูลค่าให้กับแจงสุรนารี
ยี่สิบแปดชมรมเซโลสกลนคร
ซึ่งเป็นผักไม้เฉพาะถิ่น ของจังหวัดนครราชสีมา
ยี่สิบเก้าชมรมเซโลศรีสะเกษ
โดยใช้รังสีไฟ จากแสงซินโครตรอน
สามสิบชมรมเซโลลำพูน
เพื่อ
สามสิบเอ็ด ชมรมเซโลลำปาง สามสิบสอง ชมรมเซโลร้อยเอ็ด
โครงการที่
สามสิบสาม
ราชสี
ชมรมเซโลระยอง
การค้นพบ
สามสิบสี่ชมรมเซโลระนอง
แจงสุรนารี ชนิดใหม่ของโลก โดย
สามสิบห้าชมรมเซโลยโสธรสามสิบหกชมรมเซโลยะลา
ดร. ปรัชญาศรีสว่าง นักพฤกษศาสตร์จากองค์การสวนพฤกษศาสตร์ และรองศาสตราจารย์ดร.สันติ
สามสิบเจ็ดชมรมเซโลมุกดาหาร
วัฒน นักพฤกษศาสตร์
สามสิบแปดชมรมเซโลมหาสารคามสามสิบเก้าชมรมเซโลพิจิตร
ได้ไปสำรวจและเก็บตัวอย่าง ในพื้นที่อำเภอสีคิ้ว และอำเภอนา ท้องถิ่นจังหวัดนครราชสี
สี่สิบ ชมรมเซโลพัทลุง สี่สิบเอ็ด ชมรมเซโลพังงา สี่สิบสอง
จึงตั้งชื่อ
ชมรมเซโลพะเยา สี่สิบสาม
โรงเรียนประวัติศาสตร์
ชมรมเซโลปทุมธานี
ศึกษา มหาราช
สี่สิบสี่ชมรมเซโลบึงกาฬ
และตั้งชื่อใหม่ แจงสุรนารี ที่มาของชื่อก็มาจาก
สี่สิบห้าชมรมเซโลน่าน
ชื่อหกชนิดโมนาทีซิส
สี่สิบหกชมรมเซโลนราธิวาส
ซึ่งเป็นโคราช ของ
สี่สิบเจ็ด
จังหวัด
ชมรมเซโลนนทบุรี
และนกส จังหวัดนครราชสีมา
สี่สิบแปด ชมรมเซโลนครสวรรค์
โดยชื่อได้ ขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่นางสุร
สี่สิบเก้าชมรมเซโลนครศรีธรรมราช ห้าสิบ ชมรมเซโลนคร พนม
ต้นไม้แจง
ห้าสิบเอ็ดชมรมเซโลนครนายก
เป็นวิธีสกัดสารแจงสยามสิงคโปร์ตราที่อยู่ว่า
ห้าสิบสอง ชมรมเซโลตาก
ต้นแจง เป็นสมุนไพรไทยที่มีประโยชน์
ห้าสิบสาม ชมรมเซโลตราด
สรรพคุณของต้นแจง
ห้าสิบสี่ชมรมเซโลตรัง
ทำ ช่วยลด และ
ห้าสิบห้า ชมรมเซโลชุมพร
ก็เป็นเมล็ดแจงสุวรรณ
ห้าสิบหกชมรมเซโลชัยภูมิห้าสิบเจ็ดชมรมเซโลชัยนาท
โดยสารทั้งหมด และสาร ไมโครสเตรปโทสโคปี
ห้าสิบแปดชมรมเซโลจันทบุรี
ทั้งหมดเมล็ดแจงสุวรรณทองกับ
ห้าสิบเก้าชมรมเซโลกาฬสินธุ์
เมล็ดแจงสุวรรณ ที่ถูกปลูกจากในพื้นที่
หกสิบชมรมเซโลกาญจนบุรี
ตำบลลาดบัวขาว อำเภอศรีเมืองจังหวัดนครศรี
หกสิบเอ็ด ชมรมเซโลกระบี่
ที่เก้า
หกสิบสองชมรมเซโลสุรินทร์
เมล็ดแจงสุวรรณ ไขมันที่สูงจาก
หกสิบสาม
แจงสยาม
ชมรมเซโลสุโขทัย
ในขณะที่เมล็ดแจงสยาม
หกสิบสี่ชมรมเซโลหนองคาย
จะมีโปรตีน และคาร์โบไฮเดรตที่สูง
หกสิบห้าชมรมเซโลหนองบัวลำภู
และในต้นนี้ ที่จะมีสมุนไพรสิบสองชนิด
หกสิบหกชมรมเซโลอุดรธานี
อย่างเช่นแดงจุน
หกสิบเจ็ด ชมรมเซโลอุตรดิตถ์
และ
หกสิบแปดชมรมเซโลอุทัยธานี
สมุนไพร ชีวภาพ รวมตลาดเรือนเวชภัณฑ์
หกสิบเก้าชมรมเซโลอ่างทอง
เพื่อสมุน ซึ่งก็จะเป็น
เจ็ดสิบ ชมรมเซโลเพชรบุรี
สมุนไพรของไทยที่มีมูลค่าเพิ่มสูง
เจ็ดสิบเอ็ดชมรมเซโลเพชรบูรณ์ เจ็ดสิบสอง ชมรมเซโลเลย
มาก
เจ็ดสิบสาม ชมรมเซโลแพร่
จังหวัดนครศรีอีกด้วยนะคะ
เจ็ดสิบสี่ชมรมเซโลแม่ฮ่องสอน
ต้นแจง เป็นพันไม้ที่กำลังถูกลง
เจ็ดสิบห้า ชมรมเซโลอุบลราชธานี
ทั้งที่มีคุณูปการหลายอย่าง
เจ็ดสิบหกชมรมเซโลปัตตานี
ต้นไม้สกุลแจงนั้น จะมีอยู่ราว เก้าสิบ ชนิด
เจ็ดสิบเจ็ดชมรมเซโลกำแพงเพชร
ซึ่งส่วนใหญ่ ถูกการแพร่กระจาย